สิ่งที่ไม่ควรทำในตอนแก่ เมื่อเราแก่ตัวลงมี 5 อย่างนี้ที่ห้ามทำเด็ดขาด เพราะถ้าเผลอพลาด อาจต้องเสียใจไปจนวันสุดท้ายของชีวิต 1. อย่าขายบ้านเพื่อไปอยู่กับลูกหลาน บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่มันคืออิสระสุดท้ายของชีวิต อย่ารีบปล่อยมือจากพื้นที่ที่คุณยังมีสิทธิ์ได้เลือก เพราะต่อให้ใครรักคุณแค่ไหน ก็ไม่มีที่ไหนสบายใจเท่าบ้านของตัวเอง 2. อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง เงินทองหาใหม่ได้ แต่สุขภาพพังแล้วมักย้อนกลับมาไม่ได้ แค่เดินบ้าง ยิ้มบ่อยๆ หัวเราะให้มากขึ้น แก่แบบแข็งแรงมันคือของขวัญที่ดีที่สุด 3. อย่าเลี้ยงหลานแบบทุ่มหมด ทั้งใจและเวลา รักได้ ช่วยได้ แต่ไม่ต้องแบกชีวิตพวกเขาอีก คุณผ่านบทบาทพ่อแม่มาแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้ใช้ชีวิตของคุณเองบ้าง 4. อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องชีวิตลูกหลานเกินไป ให้คำแนะนำได้ แต่ไม่ใช่ควบคุม ลูกหลานก็